อุปกรณ์ยกร่องคูโบต้า รุ่น บี เอฟ หกหนึ่งสอง และ บี เอฟ หกหนึ่งห้า รุ่น บี เอฟ หกหนึ่งสอง ทำงานร่วมกับจอบหมุนรุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี สำหรับแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบ แรงม้า รุ่น บี เอฟ หกหนึ่งห้า ทำงานร่วมกับจอบหมุนรุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ สำหรับแทรกเตอร์ขนาด ห้าสิบ แรงม้า และพร้อมยกร่องได้ทันที อุปกรณ์ยกร่องสามารถปรับระดับความกว้างของแปลงได้ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ในรุ่น บี เอฟ หกหนึ่งสอง และปรับได้ หกสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ในรุ่น บี เอฟ หกหนึ่งห้า สามารถยกร่องได้เหมาะสมตามพืชที่จะปลูก ติดตั้งเข้ากับจอบหมุนได้ง่าย และเมื่อใช้งานร่วมกับจอบหมุนตราช้าง จึงทำให้ได้งานคุณภาพ ผิวแปลงเรียบ ได้ดินละเอียดและแน่นพอดี ลดการยุบของแปลงจากน้ำฝน เหมาะสมกับการเพาะปลูก ช่วยให้สามารถลดขั้นตอนในการเตรียมยกร่องเพาะปลูก งานจึงเสร็จไว ลดการใช้แรงงาน กำไรก็งอกเงย สินค้าคูโบต้า ครบเครื่องเรื่องการปลูกผัก ทั้งเตรียมดินด้วยจอบหมุน ยกร่องด้วยอุปกรณ์ยกร่อง และปลูกผักด้วยรถปลูกผักจากคูโบต้า คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต